ของน้ำ ทิวทัศน์ เรายังไม่เจอเห็ดนะคะ ไป เจอเห็ดแล้วมาเจอกันอีกทีจ้ะ สวัสดีจ้าทุกคน หลังที่หายไปนาน นี่ เพิ่งจะมีเวลาออก ดูนะ เห็ดค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ เดี๋ยวไปเอาตะกร้ากับถุงมือก่อนแค่เดินมาดูเฉยๆจ้ะ ว่ามันออกหรือยัง หลังจากที่ห่างหายเนาะมัวแต่แทนงานเขาอยู่ นี่จ้ะ เต็มเลยเก็บมา พอดีตอนนี้ฝนมัน ลงด้วยนะจ๊ะ เพิ่งจะได้มีเวลา ออกเก็บ จ้ะ ดอกใหญ่ๆสวยๆเลย จะเก็บไว้ให้น้องตีเขานะจ๊ะเนี่ย น้องตีบอก พี่เก็บมาให้หนูหน่อย เก็บสดๆแล้วก็ใส่ตู้แข็งไว้ไม่ต้องตาก ถ้าใครชอบดูคลิปไม่พูดมากนี่เลยจ้ะ โอ้ย ไม้เกาะ ได้แล้วน้องตี ปีนี้พี่คิดว่าจะไม่ได้ซะแล้ว แต่มันจะต้องออกนู่นแหละเดือน จนถึงเดือนกระเทียมออกก็แหละ ก็กลัวอยู่ว่ามันจะ ได้ไหมเนาะปีนี้ จ้ะ ตรงนี้เก็บทุกปี มาทิ้งแล้วมันไม่ออก ยังเล็กอยู่ ก็ไปล้างใส่ตู้แข็งไว้จ้ะ ไปให้น้องสาวกิน กำลังออกดอกเล็กๆก็ยังมีอยู่จ้ะ Hej. Øh, øresvamper. Øresvamper. Moseøre.
Ah, okay.
<laughs> Mose.
Stor kurv, du har.
Ja, men jeg har kun det her. โอ้ยอยากจะออกแย่ รอวันที่จะได้ออกบ้าน ไปจัดงานคริสต์มาสกับ น้อง น้องสาวของสามีเนาะเขาอยู่ไปทางโคเปนนะจ๊ะ อยู่ไปทางโคเปนแล้วก็ แม่ไม่แม่ปีนี้แม่ไม่ไม่มีแม่จัดด้วย ให้ต้องจัดกันเองเงียบๆจ้ะ กลับมารออะไรล่ะคะรีบออกเลย ดอกใหญ่ๆ ต้องระวัง ลม ทั้งลมทั้งลื่น เว้ยหอบ จ้ะ อุ้ย ตกลม เล็กๆเนี้ยอร่อยอร่อย ไปดูต่อ ต้องมุด ไม่เจอนางลมเจอแต่ หูหนู แต่หูหนูก็ยังดีจ้ะ ต้องมีคลิปให้ดูนะจ้ะ อึ๊บ ไม่ได้ถ่ายนาน จะลืมเทคนิค <laughs> ลืมเทคนิคการถ่าย ดึงอันนี้ดิ โดนน้ำสิ สวยเลย เก็บ โทษจ้ะ น้ำมูก หนาว หนาวก็ทน ทนเอา ดูท่อนนี้ ดอกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย จ้ะ จ้ะ ค่อยๆเด็ด จ้ะหมดแล้วไปต่อ ใบไม้กบอยู่ ดอกเลย ใบไม้ก็กบ ขึ้นมาดิ หมดจัง โอ้ my god โอ้ เห็ดนางรมกำลังออกเต็มเลยจ้า โอ้ย เห็ดนางรมนางฟ้า โอ้ย ตาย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  ยังไม่โตยังไม่โต ต้องรอให้เขาโตก่อนนะ เอาไม่ได้นะตอนนี้นี่ดูสิโอ้ย ข้างล่างนี่ก็เต็มเลยจ้ะ โอ้ โอ้ย ต้อง ต้อง ต้องเร็วนะ ถ้าไม่เร็วหมด อือหือเนี่ยค่ะ ดูสิ เต็มหมดเลย เขากำลังจะมาเขากำลังจะมา เพื่อนๆโอ้ย เต็มเลย โอ้ยอันนี้เอาได้แล้วเนี่ย เนี่ยอันนี้ขอนะ ขออัน โอ้มันก็ต้องเอาไปหมดไม่งั้นมันก็ต้องตาย ขอแล้วกันนะอันนี้นะ อุ้ยขอโทษนี่ นี่นี่ อันนี้ขอได้บ่เนี่ยนั่น เนี่ย เอาแค่นี้เอาแค่นี้ นี่จ้ะแค่นี้ละกัน นั่นให้เขาติดไว้เนาะนี่ นี่จ้ะ โอ้ยกำลังจะออกกำลังจะออก โอ้ย โตใหม่เด้อโตใหม่นะ อืมกำลังจะออกจ้า เต็มเลย ออกเนี่ยโอ้ย มันยังไม่ถึงเวลาออกเขา ตอนนี้ได้เวลาออกของเขาแล้วเนาะ โอ้โหเต็มเลยอะขอนเนี้ย โอ้ยนี่ดูดิ เดี๋ยว โอ้ยข้างล่างนี่ดูดิ ตาย อันนี้ยังเล็กอยู่จ้ะ ยังเล็กอยู่นู่นอีก โอ้ย เอาอันนี้แล้วกันเนี่ยจ้ะ นี่ อืม ขอนี้นะจ๊ะนี่ นี่ นี่จ้ะ โอ้ต้องรีบมานะเนี่ย ถ้าไม่รีบอดนะ โอ้ต้องคอยมาจ้ะ แต่ แทนงานเขาก็ เออพรุ่งนี้อีกวันเดียวจบแล้วค่ะ นี่ดูดิแต่นี่เขาไม่ค่อยสวยจ้ะ แทนงานพรุ่งนี้อีกวันเดียวจบ จบเลย ก็เอาอีกแล้วเพราะไหลไม่ไหวถ้านานจัด หลายวันจัดไม่ได้จะไหลเอื้อย โอ้โห เฮ้ยต้องรีบมานะ ดูดิ กำลังจะออก กำลังจะออกจากเพื่อนๆ ดู ได้มาหน่อยนึงขอนี่ให้ขอเลยอะ เจอชงหนูไว้ยังดีนะจ๊ะ ช่วยด้วย
Hvad finder du?
เออเออสวมไม่เออมูสเออ อืม ไม่เอาละ มันก็สวย ลมแรงนะ ลมแรงจ้ะ สวยดีตรงนี้ ก็ทำซุ้ม ใส่กระทำเล่นเนาะ เดี๋ยวเก็บนี่ก็ กลับบ้านแล้วจ้ะทุกคน ก็ได้อยู่ เดี๋ยวค่อยมาใหม่ นี่ก็เป็นเห็ดที่เอ้ยได้มานะจ๊ะก็มีเยอะ แต่ก็สุขใจที่ได้เข้าป่าจ้ะ จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณทุกกำลังใจที่มีเอ้ยจ้ะสวัสดีจ้าพบกันใหม่จ้ะ